ไม่ได้ครับกินย่างปลา ปลาช่อน
อเมซอน
ปลาช่อนอเมซอน โอ้ย่างปลาหอมเป็นตาอร่อยเลย
ปลาช่อนอเมซอน
นี่นี่ย่างปลาได้ท่านผู้ชมเลย ย่างปลา วันนี้เอาหวยมาบอกมาฝาก เห็น
ครับย่างปลาน้ำนี่แหละ ฝันได้หวย
ตัวไหนเห็นเดบอกว่าฝันที่ได้ที่ละสองตัวสามตัวงวดเดียวได้ตัวไหน
มันไม่ออกมันถูกแล้วแต่มันถูก ตัวสองตัวอยู่ในตัวในอันนั้นนะ มันมีไอ้มันไปถูกสามตัวน่ะ
ฝันว่าอะไรฝันว่าอะไร
ฝันเห็นเป็นตัวเลย
ฝันได้เลขเลยนะ
แม่นได้หลีกเลย
ฝันได้ตัวในงวดนี้
ได้เจ็ดสองหนึ่ง
ฮะ
งวดนี้ เจ็ดสองหนึ่ง ลองไปซื้อดูซื้อตัวละสิบบาท ก็ได้รุ่น
เจ็ดสองหนึ่งฝันได้เป็นตัวเลยเจ็ดสองหนึ่ง
แม่น
แต่ฝันได้ทุกงวดมันเข่าสองตัวนี่
อืมมันเข่าสองตัวได้มาซื้อก็ไม่เคยตัดแต่ที
อ๋อฝัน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 ถูกทุกงวดแต่ว่าซื้อซื้อสามตัวอยากรวยโพด
ซื้อแจกรวย
โอ
อยากเลี้ยว้นี้
อยากเลี้ยวหนีเลยไม่ซื้อสองตัว
อืม
อ่า
เลยไม่ซื้อสองตัว
ท่านผู้ชมนะครับวันนี้พี่ชายพอดีมาเล่นมาเล่นกับพี่นะครับพอดี พี่แกบอกว่าฝัน ฝันได้เลขสาม
ฝันเห็นเป็นตัวเลยเลย
อ๋อฝันเห็นเป็นตัวเลย
เรียงแถวกันเลย
เรียงแถวกันเลย
แม่
เจ็ดสองหนึ่งเลย
เจ็ดสองหนึ่ง ลองไปซื้อดู
ลองไปซื้อดูนะครับเจ็ดสองหนึ่ง
อย่าซื้อหลายเด้อ แต่ว่าเจ้าของคนฝันก็ว่าเอามันเลี้ยวหนีแล้ว
แล้วก็ว่ามันหมดหนีหมดสินแล้วเนาะ
อืม
ซื้อมันหมดหนีไปโหลดไม่ไม่หมดหนีเป็นหนีตื่มสำนันตัว
แม่ มันจะเป็นหนีตื่มก็ช่างมันแล้วแต่มันถูกมันก็เลี้ยวหนีอ่ะ
เออครับมันถูกมันก็แล้วหนี เจ็ดสองหนึ่งนะครับใครชอบนะครับนี่เด้อมากินปลานำกันครับนี่ ปลาช่อนย่าง
ลองดูลองดู
เจ็ดสองหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
เป็นไง
อืมเจ็ดสองหนึ่งนะครับท่านผู้ชมใครชอบนะครับงวดหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ